พรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ประจำช่องโค้ชแต๊กแจกแต้มครับผมพรีเมียร์ลีกเพิ่นสิมีทั้งเบิด สามสิบแปด สัปดาห์นะครับ นี่เฮาก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เจอกับ จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับเดินทางมาถึงช่วงกลางฤดูกาลแล้วครับผม นี่คือโฉมหน้า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของโค้ชแต๊กเพิ่นนะครับ <laughs> นำทีมโดยไอ้แบทแมนนะครับ ปูนซีเมนต์หรือโอซิมเทนนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับพ่อรูปหล่อเบนจามินเซสโก <laughs> มีน้องเดฟน้องเดฟยังอยู่น้ำผมนะครับบ่ได้ไปทางใดนะครับมาบอกว่าสิเป็นเจดีซันโซก็ยังอยู่น้ำโค้ชแต๊กนะครับ <laughs> ยังบ่ได้ไปทางใดนี่กัปตันบูโน่ของเขาครับนำทีมครับผมเจอจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับเอาละครับมาในแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง คือเก่าเหมือนเดิมครับประตูเป็นดอรารุมานะครับคู่หลังเป็นมิลิเตากับบาสโตนี่นะครับกลางรับเป็นอูกาเต้นะครับตามภาพบางนึงเนี่ยนะครับภาคพ่ท่านนะครับเลสเตอร์มาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับนี่ นะที่เด็ดนี่น่าจะเป็น บ่แน่ใจคือกันครับผมเสียดายที่สุดคือดอลลารุมานะครับโอ้ยแมนยูประเทศเอียงอยู่เพิ่นคือบ่ฟ้าวไปเอามานะครับบัดสิเอานี่เอาผู้ใดมาก็ยังบ่รู้คือกันนะครับค่อยไปลุ้นกันนะครับเนาะเอาน้องๆลุยเข้าไปได้เลยครับกดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นอย่างหมูกูอย่ามาจับกู ออกไปเฮ้ยใบแดงอ้าวจอนใบแดงเลยบ่ครับเออว้าย จำนี่ก็ใบแดงไอ้กูได้ยังไงวะเอ้ยได้นั่นฮะโอ้โหมึงเลาะหน่อไม้เลยเนาะ ใบแดงไปเฮ้ยจันแจกใบแดงเด็กกูงี้ได้ไงวะเฮ้ยมึงซีซัวเปล่าเฮ้ยใจเย็นครับโค้ชใจเย็นอ้าวมาเจอโค้ชจัดการแล้วครับโค้ช เอาละนะกัปตันบูโน่สิปาดวิ่งเข้าสามเหลี่ยมกันโอ้โห โก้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  ไอ้ดีใจเนี่ยครับว่าได้นะฟาวโจมออกมานะครับโอ้ย สวยงามเกินต้านนะครับโอ้ ปาดกัปตันครับสุดยอด <laughs> ผมกัปตันบูโน่ครับ <laughs> ปั่นกงโค้งตบมือให้ผมนะ <laughs> บูโน่ครับ
So the match has restarted. Fruitful looking attack. It might be. And denied by the keeper. Impressive.
โอ้ยเสียดายจังเลยครับ อืมพอรูปรอจบคมๆให้หน่อยสิ เฮ้ยโบว่าเข้าใจโบว่าเข้าใจว่าอย่างลูกแบบนี้มันคือบ่ตรงกรอบให้โบ <laughs> โบซัดไปทั้งไหนวะเฮ้ยงุดหงิดตัวเอง <laughs> เกือบแล้ว ขอแรงๆกว่านี้นะเนาะมันบ่ผ่านมือเฮาแม่เทศ โอ้ยเหนียวพอดเดี๋ยวย้อนเข้าไปไหมครับแมนยูแมนยูแมนยูไนเต็ด
Again for a goal, looking full of purpose. And diving to thwart it.
ปาดมันเหนียวตายมันแทนเดละลูมา แมนยูเพิ่นบ่ซื้อไอ้โบบ่เข้าใจโบบ่เข้าใจ มึงปล่อยเขาไอ้ซุปกูแน่ก็ได้ดอกบ่ได้กินกูเว้ยอ่ะน้องอันว่างไหนครับบดอันเอ่อเจ๊บ่มีหยังกับฟ้าวสั่งการมาทำไมครับเอ่อเอ้ยมึงเอาน้ำไปสาดบักกันนอนลูมาเนี่ยมันเหนียว รับทราบครับผม
Might be the perfect counter-attacking opportunity. They need to get bodies back. Opportunity. Still be able to do
ลูกแรกผมพลาดไปแต่ผมก็ตามซ้ำได้ ผมเบนจามินเซสโก้ครับ ว้ายรูปรอจัดแล้วลงมามึงเป็นไงไอ้หนักโอ้ยนี่ นี่เข้าไปซ้ำแล้วก็จบเหมือนเดิมนี่ มันเอาไม่อยู่ใช่ไหมเล่าลูกมันหนักนะเด้ โคตรแม่งเอ้ยนึกว่าจะรอดแล้วสุดท้ายก็โดนจนได้
So back underway.
โอ้ยโบปวดหัวโบปวดหมอง ทำไม ทำไมฉลับแล้วก็ยังไม่ตรงกรอบให้โบเย็ก โบหงุดหงิดนัก โบ เดี๋ยวกูสิย้อนให้ไหมโบเออมา
Into the box it goes.
กรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาครึ่งแรกครับผม ป้าป้าเจ้าเสียวยังไงไปซื้อเขาเนี่ยอ่ากะเพราหมูกรอบกะเพราหมูกรอบครับผมครับเดี๋ยวจัดให้ครับไอ้เมสซี่ครับปันไดที่เศร้าเหรียญครับเอ่อพี่โดเศร้าบันไดบุหลายังกี่เศร้าโอ้ครับกองกลางกับกองหน้าเสื่อมต่อกันเนี่ยมันคล่องแคล่วว่องไวกว่านี้ได้ได้บ่น้องครับกดปีกนี่เวลาได้บอลนี่เลียนไปมันสุดเส้นก่อนแล้วก็คอดเข้ามาเพราะว่าเขามีเสียดโกโดดมงได้อยู่โอเคบ่น้องครับผม
And the second half underway.
เสียดายนัดนี้ยังบ่มีสกอร์น้ำมูแท้ได้ อุ้ย เรดาร์กูเสีย โอ้โห ปัดได้ยังไง รูปหล่อปวดหัวเลยลูกนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะคอร์สเข้าไปใส่หัวให้ล้ำหน้าล้ำหน้ามันไม่ผ่านสายตาพี่หรอกไอ้น้องใส่เบิ่งก็นะครับจานนั่นไงมึงล้ำไปทั้งตัวเลย เข้ากลับไล่บ่ทันโอ้ยมันบ่แม่นซ้ำนี่ก็นับเนาะจานเฮ้ยเลสเตอร์เปลี่ยนตัวครับสองออกยี่สิบสี่มันจะเข้าไปไปไปเพื่อนไปไปเอาได้เลยลงมาเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูขึ้นไปเองโบ
Overcooked.
And there goes the final whistle. Manchester United
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแมนยูเฉือนชนะเลสเตอร์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับผม
ลูกฟรีคิกกูแนมบ่ทันอีหลีเพื่อนกูเห็นแต่สวดมานึงเออมันก็ยิ่งดีอีหลีล่ะกัปตันโนเป็นไดเตโอเพื่อนมึงว่ากูสุดยอดบ่สุดยอดเลยกัปตันตบมือกัปตันนะครับ <laughs> โอ้สุดยอด ปั่นของคง โอ้ แต่ครับผมนะ เข้าสู่กลางฤดูกาลแล้วเนาะครับเนาะเหลือรุ่นจากรายการเนาะ เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้ครับตอนนี้ครับทีมเฮาครับผม
ยังเหลือลุ้นทุกรายการครับ เดี๋ยวคาราบาวครับ นัดที่สองรอบรองกับเชลซีเร็วๆนี่ครับ
คืนไล่สดวันจันทร์นะครับ
แม่นครับสองทุ่มเจอกันครับ
ครับกด
อ้าวครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงง่ายโตนะครับ เจ้าฟิลิกไปบาเยิร์นนะครับ นี่คือตารางพรีเมียร์ลีกยวนดับหนึ่งครับลิเวอร์พูลไล่มาจ่อๆแล้วครับผม